องค์การและการจัดการและการจัดการทรัพยากรมนุษย์ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ วิวัฒนาการของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ศาสตร์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์น่าจะเกิดขึ้นมายาวนานตั้งแต่อดีต โดยมีศาสตร์ที่มีความเด่นชัดราวๆปี 1968 ที่องค์การต่างๆนำมาใช้ในการพัฒนาบุคลากรในองค์การเพื่อสร้างสรรค์สินค้าและบริการ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 และ 2 ได้มีการหาวิธีเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของพนักงาน จนถึงปี 1942 ได้มีการจัดตั้งสมาคมการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกา ปี 1969 ศาสตร์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ถูกนำมาเปิดสอนในมหาวิทยาลัยเป็นครั้งแรกที่จอร์จวอชิงตันยูนิเวอร์ซิตี้ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นศาสตร์ด้านการศึกษา ธุรกิจ จิตวิทยา และการติดต่อสื่อสาร ปัจจุบันการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อยู่ในยุคเศรษฐกิจที่เน้นองค์ความรู้ สร้างความได้เปรียบในการแข่งขันให้กับองค์การ และถือว่าทรัพยากรมนุษย์เป็นสินทรัพย์ที่สำคัญอย่างมาก แนวคิดในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ 1. ยุคอิทธิพลของชาวกรีกและชาวโรมัน โดยปรัชญาการศึกษาของกรีกมุ่งให้บุคคลแสวงหาความรู้เพื่อการพัฒนาตัวเอง รวมถึงการมุ่งเน้นสร้างบุคคลให้มีจริยธรรมและความรับผิดชอบของต่อตนเองและสังคม ในขณะที่ปรัชญาการพัฒนาของชาวโรมัน เป็นการบูรณาการปรัชญาของชาวกรีก ผ่านการจัดตั้งสถาบันกฎหมายและการเมืองเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมมากที่สุด 2. ยุคกลาง เป็นการสร้างความตระหนักหรือความกระตือรือร้นและการมีวินัยในการดำเนินชีวิต นอกจากนั้นแนวคิดการพัฒนาฝีมือแรงงานและการฝึกอบรมเริ่มเกิดขึ้นในยุคนี้ ผ่านการประดิษฐ์คิดค้นเครื่องกลและสิ่งอำนวยความสะดวกในการทำเกษตรกรรม อุตสาหกรรมขนาดเล็ก และการดำเนินชีวิตของมนุษย์ 3. ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา นักวิชาการสำคัญได้นำเสนอเทคนิคการพัฒนามนุษย์ให้กลายเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้น การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์จำเป็นต้องทำให้มนุษย์มีความรู้ผ่านการสร้างประสบการณ์และการเรียนรู้เพื่อให้พวกเขาเกิดการคิดและวิเคราะห์สิ่งที่ตนเองประสบ แล้วนำมาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น หรือดำเนินการให้มีประสิทธิภาพ 4. ยุคการเปลี่ยนจากศตวรรษที่ 19 ไปเป็นศตวรรษที่ 20 ในช่วงนี้หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนให้ความสนใจอย่างมากในการพัฒนาหลักสูตรและเทคนิคต่างๆ ที่จะช่วยให้พนักงานมีความรู้ ทักษะและศักยภาพในการปฏิบัติงานเพิ่มขึ้น รวมถึงการมีการจัดตั้งสถาบันการพัฒนาและฝึกอบรมขึ้น เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถส่งพนักงานเข้ามาเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการปฏิบัติงาน 5. ยุคศตวรรษที่ 20 ศาสตร์การพัฒนาองค์การที่ได้ถูกนำเสนอ ทำให้มีผลต่อคนและสภาพแวดล้อมในการทำงาน 5 ประการ ได้แก่ 1. การให้ความสำคัญด้านมนุษย์อย่างมาก 2. การพัฒนาการฝึกอบรมในห้องปฏิบัติงาน ซึ่งเป็นการจัดฝึกอบรมให้กับพนักงานกลุ่มเล็ก เพื่อให้บุคคลที่เข้ารับการฝึกอบรมได้มีโอกาสแสดงความรู้สึกของตนเองอย่างเต็มที่ 3. การวิจัยเชิงสำรวจและการให้ข้อมูลย้อนกลับ เป็นการสำรวจทัศนคติของพนักงาน และให้ข้อมูลย้อนกลับเพื่อกระตุ้นให้พนักงานมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพ 4. การเน้นคุณภาพชีวิตที่ดีในการทำงานและการคำนึงถึงการรับรู้ระบบสังคม 5. การเน้นการใช้การจัดการเชิงกลยุทธ์เพื่อให้เกิดการเปลี่ยน มุ่งเน้นการจัดการและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ มากที่สุด ความหมายและขอบเขตงานด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ความหมายของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เป็นกิจกรรมต่างๆ ที่ถูกจัดขึ้นให้บุคลากรในองค์การมีความพร้อมทั้งร่างกาย จิตใจ และปัญญา ในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายจากองค์การ โดยการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์จะได้รับพัฒนาผ่านกระบวนการพัฒนาความรู้ ทักษะ ความเชี่ยวชาญ และทัศนคติของผู้เชี่ยวชาญในเรื่องที่ดำเนินการพัฒนา เพื่อให้บุคลากรสามารถปฏิบัติงานที่รับผิดชอบ และแก้ไขปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดี การฝึกอบรมบุคลากร เป็นกิจกรรมหรือชุดกิจกรรมที่องค์การจัดให้กับพนักงานที่เผชิญปัญหาการปฏิบัติงานที่รับผิดชอบอยู่ในปัจจุบัน เป็นกิจกรรมที่จัดในช่วงระยะเวลาสั้น รวมถึงค่าใช้จ่ายกับกิจกรรมการฝึกอบรมอาจไม่สูงมากนัก การพัฒนาบุคลากร เป็นชุดกิจกรรมที่องค์การจัดขึ้นสำหรับเตรียมความพร้อมให้กับพนักงาน สามารถเผชิญปัญหาการปฏิบัติงานที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต เป็นกิจกรรมที่จำเป็นต้องใช้ระยะเวลายาวนานมากกว่า 1 ปี ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเนื่องจากต้องดำเนินการต่อเนื่องและใช้เวลายาวนาน ขอบเขตการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ 1. การพัฒนาระดับบุคคล เป็นการพัฒนาองค์ความรู้ให้กับพนักงานในองค์การและปรับปรุงพฤติกรรมของพนักงานอันเป็นผลทำให้เกิดการขยายความสามารถการปฏิบัติงาน 2. การพัฒนาอาชีพ เป็นการมุ่งเน้นหรือระบุสิ่งที่เป็นความสนใจ ความสามารถและความจำเป็นต่างๆ ของพนักงาน ในการพัฒนาตนเองเพื่อรองรับการปฏิบัติงานในอนาคตที่จะเกิดขึ้น 3. การจัดการผลการปฏิบัติงาน เป็นการเชื่อมโยงและผนึกประสานไปในทิศทางเดียวกันกับเป้าหมายและกลยุทธ์ธุรกิจผ่านกระบวนการวางแผนงาน 4. การพัฒนาองค์การ เป็นการปรับปรุงโครงสร้างการปฏิบัติงานขององค์การให้มีแนวทางใหม่ๆ และหาแนวทางแก้ไขปัญหาเชิงสร้างสรรค์ เป้าหมายและความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เป้าหมายของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ 1. การพัฒนาความรู้หรือเสริมสติปัญญา เป็นการพัฒนาเพื่อให้พนักงานมีองค์ความรู้ ความเข้าใจและสามารถที่จะจดจำเกี่ยวกับกฎระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย แนวทาง กระบวนการบริหาร หน้าที่ความรับผิดชอบ หรือวิธีการปฏิบัติงาน 2. การพัฒนาทักษะ เป็นการพัฒนาเพื่อให้พนักงานมีความสามารถในการปฏิบัติงาน มีความมั่นใจในการตัดสินใจดำเนินการ 3. การพัฒนาทัศนคติ เป็นการทำให้พนักงานมีขวัญหรือกำลังใจที่ดีต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ที่รับผิดชอบ 4. การพัฒนาในด้านอื่น ๆ เช่น ร่างกาย จิตใจ คุณธรรม ระบบความคิด หรือประสบการณ์ต่างๆ ความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ 1. ความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ต่อพนักงานในองค์การ 1.1 ลดข้อผิดพลาดและอุบัติเหตุในการปฏิบัติหน้าที่ ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย รวมถึงไม่เกิดข้อผิดพลาดจากการไม่ปฏิบัติงานที่ไม่ชำนาญ 1.2 เพิ่มความชำนาญในการปฏิบัติหน้าที่ สามารถปรับตัวเรียนรู้ต่อสิ่งต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลา และรวดเร็วในปัจจุบันได้เป็นอย่างมาก 1.3 บุคลากรมีความรู้ในการปฏิบัติงานที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้บุคลากรเกิดการเรียนรู้และพัฒนาองค์ความรู้ของตนในมุมมองต่างๆ ผ่านการรับฟังหรือสอบถามกับบุคคลต่างๆ ระหว่างเข้าร่วมกิจกรรมการพัฒนา และนำกลับมาประยุกต์ในการปฏิบัติงาน 1.4 บุคลากรมีทัศนคติที่ดีในการปฏิบัติงาน เกิดการรับรู้หรือเห็นของจริงที่ได้รับจากประสบการณ์ของผู้ที่มาแลกเปลี่ยนในชุดกิจกรรมการพัฒนา ซึ่งทำให้มีมุมมองที่ดีขึ้น และเป็นลักษณะเชิงบวกมากยิ่งขึ้นต่อการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย 1.5 เพิ่มคุณค่าของตัวบุคลากร ภายหลังจากการได้รับการพัฒนา เกิดความภาคภูมิใจและมองเห็นคุณค่าของตนเองว่ามีศักยภาพที่สูงขึ้นต่อการปฏิบัติงานที่รับผิดชอบ 1.6 เพิ่มขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานมากขึ้น ช่วยให้บุคลากรเกิดความพึงพอใจและภาคภูมิใจต่อตนเองที่มีความรู้ความสามารถ ทำให้บุคลากรมีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานและอยากจะร่วมงานกับองค์การต่อไป 1.7 เปิดโอกาสให้บุคลากรได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมการพัฒนาองค์การ ทำให้เกิดความสามัคคี กลมเกลียวระหว่างบุคลากรที่เข้าร่วมกิจกรรม และอาจส่งผลต่อบุคลากรที่เป็นเพื่อนร่วมงาน 1.8 ช่วยให้บุคลากรเข้าใจวิสัยทัศน์ พันธกิจ วัตถุประสงค์ กฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆ ขององค์การ ส่งผลให้เกิดการเรียนรู้ ปรับตัวและพัฒนาตนเองให้สอดคล้องกับเป้าหมายขององค์การต่อไป 1.9 ช่วยให้บุคลากรรับรู้และตระหนักถึงการให้ความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของผู้บริหารระดับสูง 2. ความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ต่อผู้บังคับบัญชาในองค์การ 2.1 ลดภาระการสอนแนะแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา หรือสอนได้เพียงบางส่วนก็สามารถทำให้บุคลากรปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องแม่นยำ 2.2 ลดภาระการควบคุมผู้ใต้บังคับบัญชา กิจกรรมพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ยังช่วยสร้างจิตสำนึกหรือความรับผิดชอบในการควบคุมตนเองต่อการปฏิบัติงานให้มีความรับผิดชอบที่สูงขึ้น 2.3 สามารถใช้บุคลากรตรงตามลักษณะงานมากขึ้น รวมถึงสามารถแยกแยะบุคลากรที่มีความสามารถแต่ละประเภทได้อย่างถูกต้อง และมอบหมายงานที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถของบุคลากรแต่ละคน 2.4 ทำให้การบริหารงานที่รับผิดชอบมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ส่งผลให้ผู้บริหารสามารถลดภาระต่างๆ เกี่ยวกับตัวพนักงาน 2.5 ช่วยให้มีทายาทสืบทอดตำแหน่งต่อไป การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สามารถใช้เป็นเครื่องมือในการคัดเลือกผู้สืบทอดตำแหน่งของตนเองต่อไป 3. ความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ต่อองค์การ 3.1 ช่วยให้กระบวนการบริหารมีประสิทธิภาพ สามารถวางแผน จัดองค์การ นำและควบคุมการทำงานของบุคลากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3.2 ช่วยให้ผลผลิตหรือการบริหารมีคุณภาพ สามารถส่งมอบสินค้าและบริการที่มีคุณภาพต่อองค์การ ผ่านความรู้ ทักษะ และทัศนคติที่ได้รับจากกิจกรรมการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ 3.3 สร้างความพึงพอใจแก่ลูกค้าและผู้เกี่ยวข้อง การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ช่วยให้พนักงานมีศักยภาพในการปฏิบัติงานและมีความสุขในการปฏิบัติงานหรือร่วมงานกับองค์การ ส่งผลให้ลูกค้าเกิดความพอใจในสินค้าและบริการขององค์การ 3.4 มีบุคลากรที่มีคุณภาพและเป็นทุนมนุษย์ที่องค์การต้องการ 3.5 ดึงดูดบุคคลที่ศักยภาพสูงเข้ามาร่วมงาน เพราะพวกเขาปรารถนาที่จะร่วมงานกับองค์การที่ให้ความใส่ใจในเรื่องการพัฒนาให้พนักงานมีศักยภาพที่สูงอย่างต่อเนื่อง